โอ้สองนางเอกสองนางเอกอยู่น้ำกัน
ที่มักมันบอที่ขาดผมเดี๋ยวเอาไว้หนูมีโอกาสลงกรุงเทพกับแม่
เอามาใหม่
เดี๋ยวสิหาเบิ่งคัน เอฟ ซีเอาให้หนูจะเอามาให้
เอาใหม่เอาเป็นไม่
อ่า
พี่นำพี่ได้ใส่นำ
ถ้าพลาสติกมันหักง่ายไหมเป็นพลาสติกมันหักง่าย
เตรียมการวันที่ยี่สิบสองนี่แน่นอนเตรียมการเลย
มี เอฟ ซี บอกว่า
แล้ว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 
อดเอา
ประชุมแล้วแล้วนะครับ
เอฟซีถามว่าของบ่บ่ของบ่ได้
คุยกันเรียบร้อยแล้วเรื่องงานเรื่องการนำนะครับ
ของได้ไหนล่ะผู้ชาย
ไปเดี๋ยวพาน้องเบลไปหาหมอก่อนไข้หนัก พระเอกเบลเดี๋ยวพาไปฉีดยาก่อนนอนอยู่เฮือนน่ะเดี๋ยวนี้ ทิ้งบ่ได้อืมตุ่มผ้าห่มจุกู้อยู่หันละ
ไปไปพอลอย
อ่ะเดี๋ยวพาน้องไปฉีดยาคลินิกก่อนเพราะว่าเขาจะเปิดหกโมงเย็นนี่แหละ อ่ะโอเคพี่น้องหลังจากมื้อนี้ที่เฮา คุยกันคุยงานกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็สิ กลับสัตตัวบัดนี่ ทีมงานก็ไล่สดแน่ถ่ายคลิปกันแน่อยู่นี่นะครับบรรยากาศในสำนักงาน
ใจแห้งดีใจกับพี่นำ
อืม
แทนกับบอกลาเด้อ
น้ำแข็งใสทั้งพุ่นก็ขึ้นแล้ว โอ้ย สองสาวนางไล่สดสวัสดีค่ะ
ออกไปโลดไอ
ไปเขาเมื่อก่อนบัดนี้ไป พาพระเอกเบลไปฉีดยาก่อนนะครับไข้ขึ้นแห้งแล้วว่าสั่นทั้งคุณ โอ้พ่อใหญ่สุกเลยบ่ได้ย่างไปหาพ่อใหญ่สุกเลยมื้อนี้ ไปเล่นน้ำพ่อใหญ่สุกจะหน่อยกันนะ เอาท่านนี่ลุงตู่ก็ถ่ายคลิปคือกันเอาไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับเขาเมื่อก่อน พาเบลไปฉีดยาคลินิกที่เฮาไปพ้อกันมื้อนั้น เป็นไข้นอนตุ้มผมสุคูอยู่หั่น จังว่าไข้ขึ้นแห้งว่าสั่น อืมไป ใส่ละจานตุ้มก็ได้จานตุ้ม สิได้เขาเมื่อบ้านสะก่อนคำแล้ว จานตุ้มไปใส่นอ เดี๋ยวป้าไปน้องไปเบิ่งน้ำพอเยสุกจะข้าวก่อน ก่อนสิออกเมื่อ ว่าอะไรก็ดีขึ้นพ่อนะครับ <laughs> พอท่านได้ทักทายพ่อเยสุกเลยจะได้มานี่ นะครับ เห็นตั้งแต่ตอนเขามาจนค่ำปานนี้เราก็ยังบ่ทันเลี้ยวอยู่ ว่าสิมาทักทายเราบ่ทันได้มาทักทายเราได้มื้อนี้โอ้ <laughs> แล้วท่านบ่บัดนี้ทั้งสองนี่ เสียไอเสียอ้อโหนนี่ปาดพุ่นน่ะ แล้วแล้วแต่บ่แล้วแนวใดเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เออ แล้วแล้วแต่บ่แล้วว่าซั่นเอามาหยังอีกไปทายหยังอยู่หันผู้เดียวบัดเนี่ย โอ้ยอันโลโซอีสานจวดนี่หยังนี่เนาะบัดนี้เนาะ ไปรอท้ายสนามวอลเลย์เขาได้หมดเลยนี่ โอ้ยมาพี่มาพี่ มาเบิ่งกันนี่นะพ่อเยซูก่อนเนี่ย บ่ได้ทักทายพ่อเยซูเลยบัดนี้ สวัสดีสวีดัสพ่อเยซูอีกมื้อหนึงเมื่อวานนี่ กลับมาเบิ่งแล้วมันแดด
โอ้พี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ
มื้อนี้มาเบิ่งยามค่ำ เศร้าแหบๆเลยพ่อเยซูกัน
บ่บ่คันแรกเลย
เป็นจังได
อย่าลืมนะครับช่องสร้างสุขสายจวด
โอ้
นี่
ยโอเคเลย
ขอฝากก่อน
ขอซะ
เอาพี่น้องมือนี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับเรากำลังจัดสลิงครับกำลังจัดสลิงพี่น้องครับ
จ้า จัดสลิง
ครับเพราะว่า
จะร้อยจะร้อยล่องงูกันเลย
ตอนนี้ขึ้น มันต้องจัดสลิงครับให้มันเท่ากัน
อ่าอ่า ครับ
เพราะว่าหมู่บ้านนี่มันอาจจะคำแน่ชุลหุกครับเพราะว่า จากมือนี้ก็
ฟังพ่อใหญ่สุกก่อน
เอ่อยังไม่ได้ตั้งครับวันนี้ตั้งแล้วจะให้อ้าวพี่น้องอยากให้ไปขึ้นมาเด้อเพราะว่าตอนนี้กำลังจะพร้อมแล้ว
อืม เอา ผู้ใดอยากให้ให้ผู้ใดขึ้นมาโหลดวะติ โอ้
เอาพี่น้องพอดีครับ
แล้วมาผู้ใหญ่บ้านมาจะมาขึ้นก่อนหมู่คือไปอยู่เนาะ
เอาเตะเสียมาเจิมอ่ะ โอ้ แล้วแล้วพี่น้องแต่ว่าหาคนขึ้นบ่ท่านได้เดี๋ยวนี้ ผู้ใหญ่บ้านสิมาเจิมว่าซั่นเพิ่นว่า
แล้วมาขั้นแรกเลยต้องเป็น
เป็นสง่าตาไล่แล้ว
ต้องสร้างเตรียมกันอยู่แล้วพอไปหยัง
อืม
งานยางครับก็เลย
เพราะว่า ร่องคู่เนี่ยร่องคู่ครับเพราะว่า
อ๋อครับครับครับ
เพื่อความพร้อมครับความพร้อมครับ
เพื่อความพร้อม
สวัสดีครับภาษาอีสานครับ
คือความปลอดภัย
อืมอืม
คือคือสร้างก็ต้องร่องก่อนว่าเออ
สวัสดีครับ
ครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ
เออให้สร้างร่องก่อน
เออให้สร้างร่องก่อน
เอา
คันมัน
ให้
เป็นหยังก็คือ
คัน
เจ้าเป็นผู้ กดรีโมท
แมนผู้ใดกะ
เพราะว่าอันคู่เพิ่นเด้คู่ค่ายเพิ่นต้องให้สร้างร่องก่อนว่าซั่นนี่บ่สร้างผู้นี่บ่
อันนี้ว่าขึ้นได้อยู่แต่ว่าต้องเฟียดิน
ต้องเวียนดิ
แมน
ตรัดไป
บ่ขึ้นสูงครับเพราะว่าย่านย่าน
นี่บ่ผู้นี่บ่
ย่าน เพราะว่า
เว้าบาปน้องเจ้าของซะเนาะนี่ก็ดี
ต้องเฟียพื้นครับตัวนี้คือขันไปนี่ก็เฟียแป้นไปได้อยู่
เออ โอ้เฟียเปลี่ยนไปแต่ละแต่แต่โอ้สิบ่เข้าเรือนมาติอ้วน
แต่แต่เอ้า
เห็นว่าเห็นว่าเขาขึ้นมาขึ้นนี่
ว่า
ขึ้นนั่นละมันขึ้น
เต้เมื่อคืนจะได้คลิปน่ะบ่โอ้
มาขึ้นไทยห้องกากๆมาขึ้นมาขึ้นเด้อ
รถเมล์แล้ว
เออมาเด้อมา
เออ
มาห้องไม่มาดูมันนี่
อันนี้คือ
ขึ้นสูงกว่าเก่าเลยมัน
อันนี้คือตัวหมุนข้านขึ้นพี่น้องครับนี่ ตัวสองอันในหมุนข้านขึ้น
มันหมุนไปกลับหมุนไปกลับ
หมุนไปกลับอืม แต่ว่าตัวนี้คือเพิ่นสิใส่รีโมท ป๊าดบักใหญ่เลยพี่น้องไอ้สูงเจินเทินเลย
เอาไปใส่เลยใส่ตัวก่อน
ไฟอยากโหนบาดมาโหนเด้อบ่แม่นท่าซ่านก็โหนได้
ผลกระแสบ่
โหนสลิงนี่ล่ะ
ครับเพราะว่าทุกตัวมันต้องเขาเอ่นว่ามันต้องอ่า เวลาจะขึ้นนี่เขาต้องไล่สลิงกันเนี่ย
อ่ะ ครับ
ต้องไล่สลิงเท่ากันแล้วก็เกาะเกาะตึงไว้เนี่ย
ครับ
เพราะว่าถ้าสลิงตัวบนนี่มันมันสีไข่
อืม
เพราะว่าก่อนที่จะขึ้นเนี่ยเขาต้อง อ่าหมุนสลิงให้ซ้ำกันหรอกครับตั้ง
อืมอืม
ไม่ใช่ขึ้นตรงก็ทำให้เอียงนะไปเอียง
พร้อมกันอ๋อครับครับอันนี้ก็เกร็ดความรู้จากช่างสุขนะครับ
มันต้องครับเพราะว่า
นี่
ผู้เฮาเนี่ยก็คือ
โอ้ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่เฮ็ดนำบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ยคันบ่แม่นสร้าง <laughs> คันซั่นสิว่าสร้างติว่าติ
ว่าสร้าง
นี่ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับมาทักทายช่างสุข นะครับเพิ่น
ว่าสิว่าคำกับคำก็แล้วพี่น้อง
อืม พอสิบ่คำก็คำคือเก่าพะนะ
ว่าวันนี้
เพื่อผลงานนะครับเพื่อ ทีมงาน ให้มันออกมาดีที่สุดแล้วว่ะ
ความตั้งใจพี่น้องคือตั้งใจแบบว่า
อืม เอาไปสิขึ้นก็มาขึ้นบัดนี่ <laughs> แล้วขออนุญาตก่อน พาพระเอกไปฉีดยาก่อนค่ำแหละพอดีละคลินิกเปิดแล้ว พระเอกเบลนอนตุ่มผมอยู่เฮือนพุ่น
บ่สบาย
ไข่แห้งว่าสั่น ดูแลกันก่อน อยู่เฮือนเดียวกัน ไป โอเคครับขอบคุณมาก นะครับจวดจวดคือเก่าให้พี่โอทายต่อ การร้อยกาสิได้ลง จากเวทีก่อนไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เสร็จแล้วอาจารย์ตุ้ม เฮ้ยไปเมื่อเมื่อเฮาบัดนี้ พาน้องไปฉีดยาก่อนพี่น้อง โอ้ยฝนตก เล่งกันหลายมือนะครับพี่น้อง ขี้ตมขี้น้ำหลายคักยังวะ ไปพาน้องเบียวไปฉีดยาก่อน
เอาไปแล้วนี่บ่ฮะ
เออเออ นี่จานตุ้มปะ เมื่อเฮา แล้วขออนุญาตครับพี่น้องเขาเมื่อ บ้านก่อนบาทนี่ พอสิเมื่อแต่พุ่นละก็เลยไปเบิ่งน้ำสร้างสุกแวะไปเบิ่งสร้างสุกจะข้าวหนึ่ง นะครับเพิ่นเฮ็ดสลิงเรียบร้อยแล้ว มันยังอยากได้บ่เดี๋ยวนี้ คือซองแล้วซองอีกอยากได้บ่ <laughs> ข่อยก็อยากได้อยู่เด้แต่ว่าหังอยากได้เป็นหกล้อดอกข่อยเฮ็ดรถเวทีดอก ในอนาคต จักย่ำไหนล่ะบ่าว่าไว้ซื่อๆ ไป จังว่ากัน ใส่ล่ะลูกไปตื่นไปมาฮอดแล้วได้นี่ เอิ้นมาจานตุ้มนั่นนอนอยู่เปียน ไปไปไป มาเด้อมาเด้อไปฉีดยาแล้ว
ไปอาม พาไปฉีดยาแล้ว
ลุกลุกลุก ขี้โกงขี้เกงมาละพี่น้องก่อนนะ <laughs> พาไปฉีดยาก่อน มาละบ่ ใช่ล่ะ เอามามา โอ้ยเห็นไปจังไหนก็ได้มันนอนหลายออกกำลังกายไม่แล่นไหม เดี๋ยวไปฉีดยากลับมาก็แล่นได้แล้วบัดนี้ไป อ่ะโอเคพี่น้องครับบัดนี้พาเพิ่นไปหาหมอจากบาทก่อน เอาฮอดแล้วบัดนี้ไป ลงไปเบิ่งไอ้หมอเอาบัตรประชาชนมาบ่ล่ะ ห้วย บ่ได้ถ่ายไว้บ่บัตรประชาชนโทรบอกให้นั่นเอามาส่ง อ่าบัตรประชาชนมาตัว มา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 หาหมอก่อนพี่น้องบัดนี้ฮอดคลินิกแล้วนะครับ คลินิกประจำบ้านเรา นะครับ จะตู้ขอยไปเอาผ้าก็ได้ขอยปั้นผ้าไว้ โทรไป เออให้เพิ่นเอามาให้ขี่มอเตอร์ไซค์มาให้ข้าวเดียวนี่ อยู่คลินิกหมอนี่ว่าซั่น เพราะหมอเราจะถามหาบัตรประชาชนก่อน เบื้องต้นเพราะว่า จะได้กรอกข้อมูล เอาเดี๋ยวไปเอาผ้าก่อน ใส่ละบัตรมายังไปเข้าไป เอาบัตรไปยื่น เอาผ้าไปปั้นมากเลยดิ เอาไปเมื่อตาก ไปครับเอาออกมาแล้วบาดนี่เป็นจังได ถึกตำยาเข้าไปเข็มหนึงอ่ะ เดี๋ยวค่ายาเดี๋ยวไอ้ พี่เก๋กับพี่เบนโซแล้วสิอันนี้ให้มืออื่นจังว่ากัน เออไปขึ้นรถเมื่อบาดนี่ เรียบร้อยพามาฉีดยาแล้วพี่น้อง <laughs> พี่เบนโซกับพี่เก๋แล้วมา พาน้องมาหาหมอเด้อเดี๋ยวค่ายาเราสิดูแลแล้วว่ะ อืมเอาเดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันสนะโอเคครับพี่น้อง ไปบาดนี้เล่นดงๆละบาดนี้มึงเอ้ยไปซื้อน้ำกินมา ไปตลาดก่อนเนาะไปโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำเร็จแล้วครับขอบคุณหลายๆครับพี่เบนโซกับพี่เก๋นะครับที่ดูแลน้องนะครับขอบคุณครับ